อากาศดีครับพี่น้องครับ อยู่ซื้ออะไรสดนะมึงเอา เห็นมันอ่านบ่ได้วะเนาะ เห็นตัวหนังสือ
ใช่ครับเข้ารับชมแต่ไม่ได้เห็นพิมพ์
มันบ่เห็นธรรมดาต้องเห็นตัวหนังสือบ่มเด้ เอาโทรศัพท์ตัวเขามาอ่านกันนะเขาไปเพจได้ อ่านใช้เครื่องอื่นอ่านได้อยู่นะ ตอนนี้กำลังไล่ปลาพี่น้องกำลังไล่ปลามาครับไล่ปลามาเขาในหมองดังนะ คือการไล่ปลาไป ตัวหนังสืออยู่ บ่มีผู้ใดเคยเห็นตัวหนังสือป่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอยู่เขาเห็นเห็นนะเขาบ่เห็น เอ้า คือดับบัดเนี่ย น้อง แบตเบิดบ่ แนวซาดไว้ในแบตเบิดบ่ สบายไหมฮะโทรศัพท์หรือแบตโทรศัพท์ เบิ่งกันนะ กำลังไล่ป่ามาครับบ่ให้โดดครับจังหน่อยก่อน ให้ เพิ่นนั่น
มันเบิดบ่นี่
ไล่ปลาเข้ามาก่อนไอ้ตัวใดเบิดลำโพงบ่
น่าจะแม่น
มีสองอันตัว กำลังไล่ปลามาครับบ่ได้โดดครับจังหน่อยก่อน
ลำโพงแบตเบิดบ่
ให้ เพิ่นนั่น
บ่รู้
ไล่ปลาเข้ามาก่อนไอ้ตัวใดเบิด ลำโพงน่าจะบ่เบิดนะ แบตฮ้อนบ่ ลำโพงเบิดอีหลีอยู่ ของอ้ายก็มีนี่ แล้วเจ้าหน้าที่ของตัวไหลก็ได้อ้ายไล่ล่ะ ไอ้ว่างก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มวนครับอยู่โขกอยู่ปลาครับสวัสดีพี่บาวีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ของผมมันไม่สามารถอ่าน ข้อความได้นะครับ ไล่ปลาไล่ปลา โอ้ ไล่ปลาไล่ปลา เอาเครื่องไม้มาเปิดเนาะ
นี่อยู่ข้างนี่เครื่องใหม่ เครื่องใหม่อยู่ข้างหลัง
เที่ยงเที่ยงกับกินข้าวกินน้ำครับ มาเด้อสลองอุ้ม กูจับเจ้าใส่ข้าน้ำโลด เที่ยงเที่ยงกับกินข้าวหมายถึงลำโพงไหม
เครื่องใหม่ใช่ปะ
ลำโพงอีกเครื่องนึงใส่บักบักบอลจับเจ้าใส่ข้าน้ำโลด หมายถึงลำโพงไหม ลำโพงอีกเครื่องนึงใส่บักบักบอล นี่ครับบรรยากาศสวัสดี สี่พันหนึ่งร้อย คนนะครับ ใส่บักขามมันลำโพงอีกเครื่องนี้ใส่ ลำโพงอีกเครื่องนึงใส่
ขาข่อยเป็นแผลมาลงมาหนึ่งแสบเจ้าเจ้าแดงเบิดเดี๋ยวนี้
มันไม่สามารถเข้าไปอ่านข้อความคนอื่นได้นะครับตอนนี้คือว่า ผมใส่เครื่องไลฟ์สดแต่ว่าใส่เครื่องนึงเปิดเพลงนะโอ้ผม ก็เลย เห็นแค่บอกว่าเข้ารับชมแต่มันไม่สามารถอ่านได้ว่าใครเข้ามาดูบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวน้องเชนจะเป็นคนไลฟ์สดเพจตัวเองนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพี่น้องเดี๋ยวเอาผมขอไว้สักหนึ่งก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ